สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮามางัดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เข้าป่าหา
กำลังสิได้
หาหน่ออีกแล้ว
หาหน่อหลังจากฝนตกพี่น้องเอ้ย หลังฝนตก อีเทิงบ่มีบ่ยอดหั่นนะพี่น้อง หน่อไม้พ้น มีซับนี่ ได้แล้วพี่น้อง ยอดแรกแหกหมาน ไป มื้อนี้เฮามีข้าวต้มมานำพี่น้อง ย่านหิวข้าวนะพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ถือว่ามีอยู่ คนบ่ทันได้หาคักเนาะเฮ้ย คนบ่ทันได้หาพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาสองคนคือเก่าพี่น้อง มาลุ้นมาชมกันพี่น้อง ว่าเฮาสิได้หลายหรือสิได้หน่อย
เอาหน่อยอันนี้บ่จัก มียอดใหญ่บ่จัก
จัก ลุ้นพี่น้องสิได้ยอดใหญ่หรือบ่ พ่อเจ้ยวะ กำลังเซาะ โอ้ย ยุง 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 พี่น้องเอ้ย พี่น้อง หน่อไม้สับเลย
จังได๋
เห็นว่า ยอดพ้นพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย เอาบ่ถึง แน่ ตก โอ้ย เจอ ได้เลย ไป ลุยพี่น้อง ลุยต่อพี่น้องเอ้ย จวดอีกแล้วพี่น้อง จวด หน่อไม้จวดจวดอีกแล้ว เสียงสับจวดจวด ยอดบักใหญ่ อะกุ้ย ตก ก้อนอาหารแล้ว ก้อนใหญ่ พี่น้อง ไป ลุย ได้หลายเติบเลย กำลังเอาหน่อไม้ขาวพี่น้อง พี่น้อง หน่อไม้ยอดขาวบักใหญ่เลยอะ ขาวพี่น้อง ต้มไปได้แซ่บ พ่อเจ้ยกำลังสับหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันหาหน่อไม้ เสียมอันเดียวพี่น้อง ตอนแรกว่าสิมาหาเห็ดบด เอามันใหญ่พี่น้อง อันบักใหญ่เลย นี่หน่อไม้เฮา กำลังหมุนพี่น้องเอ้ย หมุนเป็นหมุนพี่น้อง ไป พ่อเจ้ยกำลังงัดหน่อไม้ยอดใหญ่พี่น้องเอ้ย
แต่มันเขียวที่มันบ่แม่นหน่อไม้ดินทราย
ยอดมันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย จับ น้ำก็สั่น
เขียวลืม ขาวเด้อ แต่หน่อไม้เขียว
ยอดมันใหญ่พี่น้อง หาเบิ่งเด้อ พ่อเจ้ยกำลังเสาะทางในพุ้น ข้างในก็ทันได้หา เสาะในกลางกอ พี่กลางกอทางใน นั่นแหละ เดี๋ยวไปตั้งสงบอยู่พี่น้องเอ้ย จะขึ้นหน่อไม้แท้ หน่อไม้เนี่ย เห็นปะ บ่แม่น หาข้าง งัดอีกแล้วพี่น้อง งัดหน่อไม้อีกแล้ว โอ้
ใช่
ปอ คนก็หาหลายหลายพี่น้อง เสาะเป็นเสาะ คนหาหลายพี่น้อง มื้อนี้ได้หน่อไม้มาหลายมื้อนี้ ไป คนบ่พ้นก็บ่เห็น เพราะว่าคนหาหลายหลาย มาลำเขาเจ้า เขาเจ้าหาก่อน เดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง บัดสิเห็นก็บ่ได้ยากเด้ บางเทื่อเสาะจนว่าเมื่อย ทางในเด้ กอหน่อไม้พี่น้อง หกขนาด ก็สิมี เฮาก็สิได้เมือแล้วได้พี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้เมือแล้ว ได้พี่น้อง ขึ้นหน่อไม้ เสาะเป็นเสาะพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้วพี่น้อง สองอัน ก้อนนั้นน่ะสิมีอยู่ เอาหน่อไม้เด้ ก้อนนั้น
ว้าย
มดแดง บ่มีดอก ได้คือกัน ก้อน ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้พ่อหน่อไม้ มดแดงกับพ่อมดแดงพี่น้อง ป๊บป๊บ เจองัดหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ป๊าดเฮ้ย คืออันใหญ่เฮ้ย จับมา
แมง
โอ้ย แมงหน่อยเดียว เอามันแตกเถอะเลยนะ สองลูกค่ะ พี่น้อง เข้ามาเขาเห็นเห็ดบดพี่น้องเอ้ย ผู้ดีงาม
ทำในแกงใส่หน่อไม้แซ่บ
เดี๋ยวตัวนะ เห็ดบดมันยังออกอยู่ต่อจิกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิย่าง อันนี้เจ้าขี่รถลัดไปเบิ่งนั่นนะเด้อ ทางนั้น กระตุ่มตัวนั้น พอดีงามพี่น้อง <laughs> เขาจะปิดไว้อีก งามอยู่ โอ้ย เขียด <laughs> โอ้ย เจอตกใจ
ขวัญเอ้ย ขวัญมา
ไปพี่น้อง หาเห็ดต่อบัดนี้ เออ เห็ดบดออก บด พี่น้องมาฮอดเฮือนเลย หน่อไม้เฮาก็ได้พอแกง คนหาหลาย แต่ทั้งเห็ดบดพอ เห็ดบดก็ได้ นางปรุงน้ำมันหนักละ ลัดอันถา
กินอย่างเดียวนางปรุงนะ บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง
ทางนี้ก็จะว่ากันสลบพุ่นเนี่ยนะ โอ้
เมื่อยแฮง
เมื่อยแฮง เมื่อยหลาย ไปแล้วพี่น้อง พอเจอเป็นลม เจอเมื่อยหลาย